Hello Hello Hi Hi ค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวกับอ่อมอีกแล้วค่ะ <laughs> คิดหยังบ่ออกกับเมนูอ่อมเด้อค่ะ อ่อมไก่ใส่ดอกผักก้านจอง ผักชีบ้านเราเด้อค่ะ แล้วก็ต้นหอมจ้า มาจ้า ลุยเลย <laughs> ซดน้ำก่อน อืม อ่อมแซ่บ <laughs> คันว่าอ่อมคือแซ่บตลอดจ้า นี่ ปั้นใหญ่ๆเลย มา ผักโปรดเลยเด้อจ้ะ ดอกผักก้านจองเนี่ย อ่อมดู๋แท้เดะเนาะ อืม ไผบ่เคยกินลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ อืม มื้อนี้อ่อมใส่ไก่ค่ะ แต่จะบ่เน้นไก่ จะเน้นผัก <laughs> คำใหญ่ๆเลย แซ่บ อืม หน่วยบักพริก อยาก อดมาหลายมื้อแล้วเผ็ดๆเนี่ย ขอจักมื้อเถอะ อื้อฮือ พริกเขียว อื้อฮือ เผ็ดๆ <laughs> ดอกผักกันจองเพิ่นก็จะลักษณะเป็นฟองน้ำอะค่ะ เพิ่นจะอุ้ม อุ้มน้ำแกงดีเด้อค่ะ อืม มีคนถามว่ารสชาติจั่งใด ออกขมนิดๆค่ะ มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว โดยรวมก็ดีค่ะ โอ๊ย ร้อนเด้ <laughs> เป่าก่อนเด้อ ลืมเป่า กินตั้งหลายคำแล้วลืมเป่า อืม อืม มักกินอ่อมที่สุดเลยอะ เมนูอีสาน อ่อมซุป มักมัก โอ้ พวง พวงใหญ่แท้ เน้นผักเด้อ เน้นผัก อืม ไก่นำ อืม อ่อมนี่ใส่ได้ทุกผักเลยเด้อค่ะ ก็ส่ำแกงเลียงคนภาคกลางอะค่ะ อืม ก็จะเป็นแกงเลียงอีสานเด้อค่ะ <laughs> ใส่น้ำปลาร้า อืม พริก <laughs> อยากถืกพริก ใส่ดอกเพิ่นแบบเป็นพวงจั่งซี้เลย ก้านก็ใส่ได้เบิดเด้อค่ะ ก้าน ดอกของผักกาดจอง ใบอ่อนอ่อนก็ใส่ได้จ้ะ ชื่นใจ อืม แซ่บอะเป็นเมนูที่กินได้แบบบ่เบื่อเลย <laughs> ถ้าไผบ่เคยกินเนาะ ลอง ลองเอามาอ่อมเบิ่งค่ะ ผักอีสานเอามาอ่อมได้ทั้งหมดเลยค่ะ ทำแกงอ่อมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เดี๋ยวพามากินแนวแซ่บๆใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ อ่อมไก่ใส่ผักก้านจองจ้า อีกจักคำก่อน ปิดจ็อบ อืม <laughs> อืม สุด <laughs>